โวก้า
ชานมปรากฏตัวที่หน้าประตูห้องของลั่นหมิงเมื่อ10 กว่าวันก่อน เวลาที่เซี่ยเฟิงเฉียวเดินทางไปกลับจากที่ทำงานนั้น เป็นเวลาที่แน่นอนมาก ทุกๆวันของเขาเป็นเหมือนนาฬิกาที่ตรงต่อเวลา ฉะนั้นเวลาที่เจ้าแมวตัวนี้จะหนีออกจากบ้านก็เป็นเวลาที่แน่นอนเช่นกัน ทุกๆเช้าเวลา9 โมง มันมักจะโผล่มาที่หน้าประตูห้องของลั่นหมิง และข่วนประตูเรียก ช่วงแรกลั่นหมิงยังคงอดทนเอาไว้ได้ เขาบ่นอุบอิบเมื่อสบเข้ากับดวงตาคู่สีฟ้าสดใส
แกออกมาจากไหนเนี่ย แบบนี้มันอันตรายนะ พรุ่งนี้แกห้ามออกมาอีกนะ ไม่งั้นฉันจะบอกเจ้านายของแกแล้ว
แต่พอเวลาผ่านไปนานเข้า ลั่นหมิงก็ชักจะเริ่มหวั่นไหว มันไม่มีเหตุผลอะไรมาก เพราะว่าการได้กอดแมวขณะที่วาดรูป มันช่างมีความสุขเหลือเกิน เจ้าก้อนขนฟูนุ่มนิ่มขดตัวอยู่บนตักของลั่นหมิง ไม่ดื้อไม่ซน และไม่ส่งเสียงรบกวน อีกทั้งมันยังใช้หัวถูๆที่ข้อมือของเขาเป็นครั้งคราว ดวงตาสีฟ้าใสของมันที่มองมานั้นเต็มไปด้วยความรักอย่างคาดไม่ถึง
แล้วแบบนี้ใครจะอดใจไหวล่ะ
แน่นอนว่าลั่นหมิงเองก็อดทนไม่ได้แล้ว หลายวันผ่านไป ลั่นหมิงเริ่มลุ่มหลงจนถอนตัวไม่ขึ้นแล้วทำเอาเรื่องการฟ้องร้องในจินตนาการถูกยืดออกไปเรื่อยๆ จนถึงวันนี้ เขาก็ยังไม่มีโอกาสได้พูดเรื่องเจ้าแมวกับเพื่อนบ้านหนุ่มเลย
ที่แอปพลิเคชัน Voca Music แล้วมาฟังกันเยอะๆนะ